หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลเทส พุทโธหนึ่ง ธัมโม สังโฆ ขอเจริญสุข ญาติธรรม ทุกท่าน วันนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้คณะลูกหลานหลวงปู่ดู พรหมปัญโญ ได้เดินทาง ทุกวันอาทิตย์ พวกเราจะ มาเจอกันที่อยุธยา ตามที่หลวงปู่ท่านได้ ให้พวกเรามาสวดมนต์ แผ่เมตตาช่วยเหลือเกื้อกูล เพื่อน มนุษย์และสรรพดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั่วทั้งอยุธยา วันนี้ก็เช่นกัน วันนี้พวกเราก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัด ป่าพัด ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช่วงนี้หลังจากที่มาถึงแล้วก็ได้ฉันภัตตาหาร เพลเสร็จเรียบร้อยก็พอดี ฝนตก เทวดามาพรมน้ำมนต์ลงมา ก็มีความชุ่มฉ่ำ พวกเราทั้งหลายก็น้อม เม็ดฝนทั้งหมด ถวายหลวงปู่ ให้หลวงปู่ปรับเป็นฝนทิพย์ เป็นฝนจักรพรรดิ ล้างทุกคำสาป พลังงานเราใดที่ไม่ดี ก็ขอเมตตาบารมีหลวงปู่ รวมกำลังทั้งหมดตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมล้างทุกคำสาปทั้งหมด ให้ผืนแผ่นดินไทยทั้งหมด มีแต่พลังงานที่ดีๆ ประชาชนชาวไทยจะได้อยู่เย็นเป็นสุข ตอนนี้เราท่านทั้งหลายก็มาถึงวัดป่าพัด เรียบร้อยแล้วฉันภัตกิจ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ จะได้สวดมนต์ ทำใจให้สบายสบาย ชุ่มชื่น เบิกบาน แจ่มใส ด้วยกำลังบารมีของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ขอเมตตาบารมีหลวงปู่ อาราธนาบารมีกำลัง สมเด็จองค์ปฐม จนถึงองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า บารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระธรรมพระสงฆ์ มีหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด ขอเมตตาบารมีหลวงปู่น้อมนำสัพพะดวงจิตสัพพะดวงวิญญาณทั้งหลาย ผู้ที่สร้าง ผู้ที่สร้างวัดป่าพัดก็ดี บุรพมหากษัตริย์เจ้าทั้งหมดทั่วทั้งอยุธยาทั้งหมด ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันไม่มีประมาณ ทหารกล้าทั้งหลาย สัพพะดวงจิตสัพพะดวงวิญญาณทั่วทั้งอยุธยา ทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทยทั้งหมด ขอบารมีหลวงปู่น้อมนำทุกภพทุกภูมิทั้งบริเวณนี้ บริเวณใกล้เคียง บริเวณไกลไป ให้มาร่วมกันสวดมนต์ เพื่อเพิ่มกำลัง เพิ่มบารมี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปณกาลบัดนี้เทอญ พุทธัง ชีวิตังเม ปูเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปูเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทา มิ
ครู ปัชฌา อาจาริยะ
คุณังวันทามิ มาตาปิตุ คุณังวันทามิ พระไตรสิกขา คุณัง วันทามินะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาพรหม
จริยา เว
รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิสิกขาปะทานิ สมาธิยามิ มาธิยามิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา